โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ สจหนองกระมัลนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเวฟ แอล อี ดี คันขาวของผมนะครับ ว่ามีอะไรมั่งครับ คันนี้ ข้างบนก็เดิมๆหมดเลยครับ ไม่มีอะไร มีสติกเกอร์สจหนองกระมัลครับ แล้วก็อู่ช่างเบียร์ ขอบล้อก็เป็น ล้อของ ดี ไอ ดี ครับ นะครับ ดี ไอ ดี สีทอง ยางหน้าก็เป็น ห้าสิบทับเก้าสิบ ครับ จานเบรกก็จะเป็น จานกึ่งครับ ครับ สองนิ้วครับ ข้างหน้าตัดแกน โหลดสองนิ้ว ดูไปเรื่อยๆครับ ยางหลังก็เป็น ห้าสิบทับร้อยครับ แล้วก็มี โช้ค วาย เอส เอส สีแดงคู่หนึ่ง โช้คอันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ สามพันสอง นะครับ ซื้อมาใส่ได้ประมาณสามปีแล้วครับ สองสามปีแล้ว ไม่รั่วไม่ซึมครับ นี่ครับ ซีลวดก็เป็น ชุบนะครับ สเตอร์ก็ เป็นสเตอร์เลสนะครับ ข้างหน้า สิบห้า ข้างหลัง สามสิบ นะครับ เอาไว้ดันโลครับ รถก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ สเต็ปเครื่องก็ ดันโลครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นเรือน ซี บี เป็นเรือน เอส ซี นะครับ ซื้อจาก เพจครับ ซื้อจากเพจ เป็น หัวฉีด ตอนนี้ก็เป็นใส่หัวฉีดประมาณ ร้อย แปดสิบห้าซีซีครับ มีกองเลสอันหนึ่งครับ สเต็ปเครื่องก็ไม่บอกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายมาครับ ถ้าทายถูกเดี๋ยว ผมมีรางวัลให้ครับ อาจจะเป็นอะไหล่รถหรือว่าเป็นเงินสดนะครับ เดี๋ยวผมโอนให้เลยครับ ทายมานะครับ สเต็ปเครื่องเป็นสเต็ปอะไร คันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ปั๊มติ๊กก็จะเป็นปั๊มติ๊ก ห้าจุดห้า บาร์ครับ ไล่น้ำมัน อี แปดห้า คอท่อก็เป็นคอสามสิบมิล ไล่ขึ้นมาครับ ปลายออกก็ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า มิลเนี่ยนะครับ ท่อผ่าจากช่างโพดนครปฐมนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยนะครับ ถ่ายกันมาเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม